แพท เพาเวอร์แพท เผย ทำครอบครัวภูมิใจหลังได้รับอิสรภาพมา เจ็ด เดือนเต็ม เรียกได้ว่ากลับมาทำให้สาวเล็กสาวใหญ่กรี๊ดกร๊าดกันอีกครั้งนะคะ สำหรับแพทวรยศบุญทองนุ่มหรือแพท เพาเวอร์แพท นะคะ ที่ได้รับอิสรภาพออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอีกครั้ง หนุ่มแพทมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่อยากทำทั้งงานในวงการ ดูแลครอบครัวและบวชทดแทนคุณพ่อแม่ ซึ่งล่าสุดวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แพท เพาเวอร์แพท ก็ได้เปิดเผยความรู้สึกหลังได้รับอิสรภาพ เจ็ด เดือนเต็มๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ผ่านไป เจ็ด เดือนเต็มแล้ว ผมได้ทำอะไรตั้งมากมาย รวมถึงได้ทำให้ครอบครัวภูมิใจด้วยครับ งานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจยินดีและภูมิใจในตัวของแพทกันอย่างคับคั่ง